อ่ะสวัสดีค่ะน้องเนย เนยวันนี้เป็นไงบ้างลูก
กินหิวหิวหรอหิวหรอ
อิ่ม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 ไปหิว
หิวหิว
อิ่มอิ่มอิ่ม
เยอะมาแล้วกินมาแล้ว
อ๋อกินกินอิ่มมาแล้วพร้อมทำงาน อ๋อพร้อมมาก มาร่วมงาน Mchoice Award ปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับเนย
เฮ้ย
อ๋อดีใจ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 
วันนี้วันนี้แฟนๆให้เสียงกรี๊ดมาเยอะ
เออเปียกเติมเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแฟน
วันนี้วันนี้ชุดเป็นไงบ้าง
ชุด costume costume อ่าอ่าอ่า อ่า ที่ที่ผมผมเป็นไงที่ผมไง ขนตาสวยมากยาวเออ ผมยาว ที่มันผมจะเป็นดอกไม้เยอะแยะเลย เนยเลือกเองไหมลูก เลือกเองด้วย
ชอบลุควันนี้ไหมคะ
ชอบชอบเป็นไงไหม
มากเลยใช่ไหม
เออ เออ
ให้สิบเต็มเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ วันนี้จะมีโชว์อะไรไหมสำหรับเนย อุ้ยไม่ตอบไม่ตอบ
บอกไม่ได้หรอ
เนี่ยตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้
แสดงว่ามีใช่ไหมคะ
แสดงว่ามีใช่ไหมโอ้ยตอบไม่ได้
อุ้ย
สร้อยกับกระเป๋าสวยจังเลยไปซื้อมาจากไหนน้องเนย
อ่าเรา
เออ
อ่า เล็บมุกมุกก็เม็ดใหญ่มากเลยนะ มุกอ่ะอุ้ย
ขอขอ
อ๋อ
ขอแบ่งนิดนึงได้ไหมคะ
ขอขอขอเดี๋ยวได้ไหมมุกล่ะ
ยี่สิบ
นี่เดี๋ยวอ๋อ
แล้ววันนี้น้องเนยน้องเนยรอดูโชว์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ทุกคนอยู่ทุกคนเลย
แล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมน้องเนย
เจ็บคอแล้วไม่ไหวแล้ว โอเค ขอบคุณน้องเนยค่ะ ขอบคุณไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ็บคอมากจะเที่ยวถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง
อ่า
สอง
สามหน้าไป